สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่อง Channel Ford By dara ค่ะ วันนี้อยู่ที่เดิมเลยนะคะศูนย์ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถอยากทดสอบรถนะคะ สามารถมาเจอกันได้ที่สาขาปทุมธานีนะคะ ต้องบอกว่าโชว์รูมของเรานะคะ ยอดขายอันดับ 1 6 ปีซ้อนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นโชว์รูมที่ครบวงจรเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจในรุ่นนี้อยาก test รุ่นไหนติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวยุ้ยทิ้งเบอร์และช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยจะมาแนะนำอีกชุดหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นนี้แล้วก็เป็นชุดแต่งตัวใหม่ของเราเลยใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจในรุ่นนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะคันข้างๆยุ้ยคันนี้นะคะ จะเป็นในรุ่น Next Gen Wildtrak นะคะ เป็นในรุ่นเกียร์ออโต้นะคะต้องบอกว่าราคาจำหน่ายของน้องนะคะ อยู่ที่ 149,000 บาทค่ะ แล้วเราก็ยังมีสีพิเศษให้ลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวมุกนะคะสำหรับในคันนี้นะคะ สีดำแบบนี้สวยๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าชุดแต่งแบบนี้เราแถมแล้วจัดให้ลูกค้าฟรีๆไปเลยนะคะ ด้านหน้านะคะที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งตัวใหม่ของเราค่ะ เป็นตัวกันชนแบบนี้นะคะ เป็นในรุ่น Sport Rider ค่ะลูกค้านะคะ ปกติในรุ่น Wildtrak ของเราจะมีการแข้งเป็นสีเงินนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวชุดมาให้เลยทั้งหมดสวยๆแบบนี้นะคะ เข้าชุดกันมากกับตัวรถสีดำเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนตัวฟอนต์ด้านหน้านะคะ FORD นะคะ แบบสไตล์ Raptor ของเราแบบนี้ มีการเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ชุดเดิมมีการทำคืนให้ลูกค้าเช่นเดิมนะคะ ส่วนตัวครอบไฟหน้าค่ะ ต้องบอกว่าแม้จะเป็นตัวครอบไฟหน้าของเราก็ยังมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบดำด้านไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Ranger เล็กๆนะคะ อยู่ด้านมุมนะคะ ต้องบอกว่าชุดแต่งตัวนี้นะคะ มันจะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อประมาณนี้นะคะ ลูกค้า 6 นิ้วนะคะ คือเข้าชุดกันมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจในรุ่นนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวยุพาชมด้านนี้นะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้าต้องบอกว่าตัวแม็กและยางของในรุ่น Wildtrak ของเราเนี่ยเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ มาพร้อมด้วยยางกูดเยียร์แต่ว่ายุ้ยมีการเปลี่ยนให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ มีการเปลี่ยนก็คือใส่เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมด้วยยางโอตานี้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ ต้องบอกว่าถ้าดอกยางประมาณนี้เสียงไม่ดังนะคะ ลูกค้า เพราะลูกค้าไม่ได้มีการยกนะคะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นพวกยาง MT อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นยาง AT นะคะ ลูกค้าให้ความสไตล์กึ่งๆสปอร์ตด้วยนะคะแล้วก็ลุยได้ด้วยนะคะ แล้วก็เสียงไม่ดังมากนะคะ ทีนี้ดูด้านข้างกันบ้าง ต้องบอกว่าในรุ่น Wildtrak ของเราถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลย เพราะว่าออปชั่นคันนี้แบบมาเต็มจัดเต็มเลยนะคะ เราจะมีรุ่นย่อยให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่เกียร์ธรรมดานะคะ ไปจนถึงในรุ่น 4x4 เลยนะคะ ตัวไฟหน้า Matrix นะคะลูกค้านะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้าก็คือตัวมือจับยุ้ยก็มีการใส่ครอบเบ้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือจะมีครอบเบ้าให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กันศาสตร์นะคะยุ้ยมีการใส่ให้ลูกค้า ส่วนตัวราวหลังคาแบบสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่า ถ้าเปิดเป็นในรุ่นของ Wildtrak เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลเลย ลูกค้าสามารถตั้งเต็นท์ยื่นออกมาได้เลยสำหรับพวกสายแคมป์นะ ถ้าชอบแบบนี้นะคะ ส่วนบันไดด้านข้างค่ะ บันไดด้านข้างในรุ่น Wildtrak เช่นเดียวกันนะคะ ที่เหยียบของเราเป็นแบบสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ ให้รู้ว่าเป็นในรุ่น Wildtrak ของเราเลยนะคะ ส่วนพวกตัวสติกเกอร์พวกนี้นะคะ ก็คือเป็นสีดำเนาะแล้วก็เป็นสีเทาตัดสีดำประมาณนี้ แต่ว่าเราจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกแบบว่าเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้ว ต้องบอกว่าในรุ่นนี้ที่ขายดีเพราะว่าอุปกรณ์ที่มันติดตั้งจากโรงงานลูกค้าสามารถคือให้ความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็การใช้งานใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะตัวชุดนะคะที่เราใส่ตัว Sport Rider ก็จะมากับ ซุ้มล้อแบบ4ชิ้นแบบนี้สวยๆแบบนี้เข้าชุดกันเลยนะคะ อันนี้ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ ในรุ่นนี้ไฟท้ายของเราก็จะเป็น LED นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัว sport bar ของเรานะคะ อันนั้นเป็นแบบสเปคมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวในรุ่น Wildtrak ของเราต้องบอกเลยว่าฝาท้ายของเราเป็นฝาท้ายช่วยผ่อนแรงนะคะ เราจะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงตั้งแต่ในรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะคะ ลูกค้า หรือว่าในรุ่นที่ไม่มีเราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีการถอดตัวกระจังด้านหน้านะคะ อันนี้ทำคืนให้ลูกค้าไปนะ สังเกตนะคะลูกค้าตัว Maxliner ในรุ่นของตัว Wildtrak ของเราเนี่ยจะเป็นพื้นเรียบแบบนี้ อันนี้คือมันจะมาจากโรงงานนะไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มจากที่ศูนย์นะคะ ก็คือจะเป็นพื้นแบบเรียบไปทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบฝาท้ายแบบนี้ครอบตัวกระบะแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับในรุ่นที่ไม่มีแล้วเรามาติดตั้งเพิ่มนะ แล้วก็จะมีช่องค่ะลูกค้าต้องบอกว่าในรุ่น Wildtrak ของเราตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของเรามาเลยเนี่ยมีช่องสำหรับต่อไฟถึง 2 ช่องเลยนะคะ ลูกค้าออกแคมป์ออกอะไรเงี้ยโอ้โหได้สบายมากๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้เลย มีพาชมด้านในบ้างนะคะ ต้องบอกว่าด้านในของในรุ่น Wildtrak ของเราก็หรูหราเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าในรุ่นนี้มันจะเป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะแอร์แบ็กของเรามีถึง 6 ลูกเลยนะคะ แล้วก็ตอน 2 ของเรานะคะ จะมีช่องสำหรับต่อไฟด้วยนะคะ ช่องเสียบ USB ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ลูกค้ามาแล้วนะคะ สำหรับ 4 ประตูนะคะ ลูกค้าต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นรถครอบครัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแถว 4 แถว 2 ของเราเนี่ยก็คือจะมีตัว ISOFIX มาให้สำหรับยึดเกาะของตัวคาร์ซีทให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็สวยงามมากๆเลย ต้องบอกว่าในรุ่น Wildtrak เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะคะเบาะไฟฟ้าเนี่ยปกติของเราเนี่ยจะมีแค่พนักพิงกับตัวเบาะ แต่ตัวนี้จะมีตัวสำหรับดันหลังมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ป้องกันเวลาเมื่อยล้านะนั่งรถไกลๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเราก็คือจะเป็นเบาะเป็นแบบว่าของในรุ่น Wildtrak เลย เพราะว่ามันจะเดินด้ายสีส้มนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวลายเบาะอะไรพวกนี้ที่มันมาจากโรงงานเนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าในรุ่นที่ไม่มีเราไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Airbag เราออกด้านข้างตัวเบาะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมี Airbag ถึง 6 ลูกนะคะ เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าสำหรับในรุ่นที่ไม่มีก็จะไม่ทำตัวเบาะหนังให้นะคะ ส่วนตัวหน้าจอค่ะตัวนี้โหสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ลูกค้า แต่ลูกค้าสามารถเลือกโหมดในการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยนะคะโอ้โหแบบดีมากๆสำหรับในรุ่น 4x4 ของเราก็สามารถเลือกโหมดในการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดนะคะ ส่วนเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ ถือว่าเป็นรุ่น High Series ของเราแล้วนะคะ ในรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวหน้าจออะไรพวกนี้นะคะ หน้าปัดดิจิตอลของเราพวกนี้นะคะจำลองภาพเสมือนจริงด้วยนะคะ ไม่ว่าการตั้งค่าใดๆ ลูกค้าสามารถตั้งได้ตัวหน้าปัดตัวนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยพอเราตั้งเสร็จแล้วเราสามารถไปเช็คกับตัวโทรศัพท์แอปพลิเคชัน Apple แอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ของเราได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวหน้าจอของเรานะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ถือว่าโอ้โหถือว่าเป็นรถที่ล้ำสมัยมาก ๆ เลยนะคะ ตัวไฟหน้าของเรานะคะ อุปกรณ์มาตรฐานนะคะ เป็นแบบไฟหน้าออโต้ค่ะลูกค้า ต้องบอกว่าในรุ่นนี้ลูกค้าสามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้ด้วยนะ แพ็กเกจเพิ่มเติมมาจากโรงงานตัวนี้มันก็คือจะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวกล้อง 360 องศานะคะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะอะไรพวกนี้เนาะจะมีมาให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน หรืออยากได้เป็นรถแบบว่า ราคาแบบนี้และออปชันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ก่อนใกล้ปีใหม่แล้วเนาะเราก็จะมีการจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกค้ารอรถรุ่นไหนอยู่ อยากสนใจแคมเปญเสนอราคาแบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะยุจะมีทีมงานคอยติดต่อให้ลูกค้านะคะแล้วก็ตอบสอบถาม ให้ข้อมูลลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่น Cab หรือแม้กระทั่งรุ่นตอนเดียวเรามีขายตั้งแต่ตอนเดียวขึ้นไปนะคะจนถึงรุ่นเอเวอเรสต์เลยนะคะ ลูกค้าสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวยุ้ยทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ หรือว่าอยากมาทดลองขับที่สาขาปทุมธานีก่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องยุ้ยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ